พาลูกศิษย์ไปไหน
เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
พาลูกศิษย์ไปไหน
เฮ้ยมึงอาจารย์คงใช่ไหม เฮ้ย
กูนั่นแหละอาจารย์คง พาลูกศิษย์ไปไหน
กราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผม คิง NG นะครับ วันนี้ผมก็ได้กลับมาหาท่านอาจารย์นะเพราะเมื่อวาน เราจะไปตามหาชายที่โดนพรานสมิงคนนั้นไล่กินทุกคนแต่ไม่เจอ ดันไปเจอเด็กนะ อาจารย์บอกน่าจะเป็นสมิงนะทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่าแต่วันนี้แย่จัดเลยทุกคนไม่สบายด้วย แต่ก็ต้องมานะครับ <coughs> วันนี้ผมว่า จะไปหาท่านอาจารย์เราก็จะให้ท่านอาจารย์ พาไปตามหาน้องปลาทูนะทุกคนที่โดน ไอหมอผี อาจารย์คงเหรอนะ นั่นแหละทุกคนไม่รู้ว่าจะเจอน้องหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลานะทุกคนไปเดี๋ยวเรารีบไปหา ท่านอาจารย์ก่อนเลยดีกว่านะ ก็วันนี้อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะทุกคนเป็นหวัดด้วยไปทุกคน ไปทุกคน ไปกันครับ <coughs> ก็เมื่อวานนะ <coughs> ก็ชายคนนั้นเราก็ไม่เห็นนะยังไปไม่ถึงเลย เรามาเจอเด็กก่อนนะ ขอความช่วยเหลือนะแต่เราไม่ได้ <coughs> ไปช่วย เด็กคนนั้นนะทุกคนอาจารย์เพราะอาจารย์รู้เลยว่าเป็นสมิงแน่ๆนะทุกคน <coughs> ก็วันนี้ ถ้าผมพูดไม่ชัดหรืออะไร พูดไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะ เป็นหวัดด้วยทุกคน <coughs> ก็เมื่อวานนะทุกคนรีบกลับนะทุกคนผมแม่งก็เลยลืมเอามาม่ามาให้ท่านอาจารย์เลยนะวันนี้ก็เลย เอากลับมาด้วย ถ้าเจอท่านอาจารย์ก็จะให้ท่านอาจารย์ก่อนเลยเดี๋ยวลืมอีกนะ ก็วันนี้ก็มาคนเดียวนะทุกคน ก็จะมาหาท่านอาจารย์ก่อนเลย แต่ผมว่าชายคนนั้นนะ เขาอาจจะไม่รอดแล้วนะทุกคนที่โดนพรานสมิงคนนั้นไล่กินนะผมว่า น่าจะตายไปแล้ว วันนี้ก็ อยากจะให้ท่านอาจารย์นะพาไปหา แบบไปตามช่วยตามหาน้องปลาทูนะผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า จะเจอน้องหรือเปล่านะแต่ที่ผมเห็นเพื่อนเสือบอกมานะ น้องปลาทูโดน ผีนะที่อาจารย์คงมันเลี้ยงไว้นะสิงร่างอยู่นะทุกคน ถ้าเจอน้องก็ <coughs> ต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษเลยนะ เพราะ คนที่อยู่ในร่างน้องนี่ไม่ใช่คนนะเป็นผีนะ <coughs> แย่จัดเลยทุกคน <coughs> ก็วันนี้ก็ว่าจะไม่มาแล้วนะทุกคนแต่ไม่ได้นะ ก็พี่ FC ขอมานะให้ไปช่วยน้องหน่อย ก็ยังไหวนะทุกคน ไม่รู้จะเจอน้องหรือเปล่านะครับ <coughs> วันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะเจอท่านอาจารย์หรือเปล่านะทุกคน <coughs> ก็อย่าเพิ่งรำคาญผมนะ ผมก็ไม่สบายเลยก็จะมีเสียงไอเสียงอะไรด้วยนะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวรีบไปหาท่านอาจารย์กันดีกว่านะครับ ไปกันครับ ก็เดินมาได้ไกลแล้วทุกคน โอ้ วันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะถ้าเจอกับ <coughs> ไอ อาจารย์คงนะไม่รู้นะทุกคน ไม่ไหวก็ต้องไหวนะถ้าเจอมาแล้ว วันนี้ผมได้เดินมา <coughs> ใกล้จะถึงอาจารย์แล้วแหละทุกคน <coughs> โอ้ยไม่ไหวเลย ค่อนข้างรกเลยนะทุกคน ป่าแถวนี้ เงียบเลยนะทุกคน มีแค่เสียงลมแล้วก็เสียงนกนะ ดูครับ ไปทุกคน รีบไปดีกว่า เดี๋ยวทุกคน ตัดไปตอนที่ถึงท่านอาจารย์เลยดีกว่านะไป ผมเดินมาได้ไกลพอสมควรแล้วนะ ผมมาเจอ เหมือน จะเป็นเด็กนะผมว่าน่าจะเป็นน้องปลาทูนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเดินตามไปดูนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่านะครับ ทุกคนเจอปะ อยู่ตรงต้นไม้นะ เดี๋ยว <coughs> ทุกคนเจอไหม เฮ้ย ทุกคน เจอไหม <coughs> เฮ้ย เอ็งเป็นใครอะ ทุกคน ดูเหมือนน้องปลาทูเลยนะ นั่นใช่น้องปลาทูเปล่า
ใช่ครับ
ทุกคนใช่ด้วย เฮ้ย <coughs> เอ้า แล้วเอ็งจะไปไหนอะ ฮะ ทุกคน เอ็งจะไปไหน ทุกคน น้องหายไปแล้วอะเฮ้ย
ผมอยู่แน่
เฮ้ย
พี่มาทำอะไรในป่า
พี่ก็มาตามหาเองนั่นแหละ เอ้า แล้วทำไมเองมาอยู่เนี่ย ไปกลับบ้าน ไปกับพี่ เองมาอยู่นี่ได้ไง ฮะ เฮ้ย เองมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ ฮะ ไปกลับด้วยกัน มีคนตามหา
ไม่กลับ
เฮ้ยทุกคน
กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย
เฮ้ย เมื่อกี้เสียงเป็นเด็กเลย
ไปเป็นทาสรับใช้อาจารย์คงกับกู
เฮ้ย มึงเป็นใครวะมาสิงร่าง น้องปลาทูได้ไงวะ
ไปกับกู
ทุกคน มึงเป็นใคร
กูบอกให้มึงไปกับกู
ไม่ใช่ละ
กูเตือนมึง
เฮ้ย ทุกคน ว่าไม่ใช่ละ ใครสิงร่างมึงวะเนี่ย
จะเอาอะไรออกมา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
ทุกคน เดี๋ยวผมว่า ถอยก่อน ผมว่าไม่ใช่น้องแล้วนะทุกคน คนที่สิงร่างน่าจะเป็นผีของ
ไปกับกู
เฮ้ย
บอกมึง มึงไม่แน่จริงอย่าเข้ามา
ทุกคน ผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะแต่ผมไม่อยากฟันน้องนะ ผมจะเอาสร้อยที่อาจารย์ให้ผมมาคล้องคอน้องนะ
เข้ามา มาลองดูกู มา อ้า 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 อ้า
ออก
อ้า
มึงเป็นใครวะ
อ้า
ทุกคน มึงไม่ออกใช่ไหม
แสบร้อน มึงปล่อยกู
กูบอกให้มึงออก กูบอกให้มึงออก ออก
กูไม่ออก
ว่าพี่อาจารย์คงแน่เลย ทุกคน ผมว่าเป็นผีที่อาจารย์คง แบบเสกให้เข้าตัวน้องนะ แต่นี่ผมได้เอาสร้อยไปห้อยคอน้องแล้วนะแล้วเอามีดไปจี้หัวนะมันน่าจะออกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมว่า ผมจะรีบพาน้องออกจากตรงนี้นะแล้วก็แบบ พาไปหาอาจารย์ผมนะ แต่เมื่อกี้ตอนที่ผมเจอน้องทีแรกเป็นเสียงเด็กเลยนะ พอผมจะพากลับเนี่ยคือจะเอาผมไปอยู่ด้วยเลยนะทุกคน เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวผมว่าผมจะแบกน้องออกดีกว่านะทุกคน โอ้ยอาการผมก็แย่เหมือนกันตอนนี้ เดี๋ยวทุกคนเพื่อแม่ เดี๋ยวผมจะพาน้องออกดีกว่า เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
กูไปไหน
เฮ้ย มึงอาจารย์คงใช่ไหม เฮ้ย
กูนั่นแหละอาจารย์คง เอากูไปไหน
มึงอาจารย์คงใช่ไหม เนี่ย คน
กูจะพาบริวารกูไปไหน
มึง คน ทุกคน ผมว่า ผมต้องออกก่อนนะ ดูเหมือนมันจะปล่อยผมไปง่ายๆไม่ง่ายแล้วนะทุกคน <coughs> ผมไม่รู้ผมจะเอาน้องออกได้ปะ
ไปไหน
เฮ้ย เฮ้ย น้องอยู่นี่นะทุกคนผมแบกมา ทุกคน เฮ้ย
มีดอะไรของมึงวะ
มึงอย่ายุ่งกับน้องนะเว้ย
บริวารของกู อย่ายุ่ง
แต่มันเป็นน้องกูเว้ย ทุกคนผมไม่กล้าเข้าเลย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน มึงทำอะไรวะ เฮ้ยมึงออกจากน้องด้วย มึงไม่ออกกูแทงมึงอีกรอบนะเว้ย
เข้ามาไม่ทันแล้วกูจะไปแล้ว
คน เฮ้ย ทุกคน ไออาจารย์คงมันเอาน้องไปอีกแล้วนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย
กูไม่ให้มาบริวารกูไปง่ายๆหรอก
เฮ้ย มึงเอาน้องกูกลับมาแล้วเว้ย ทุกคน เหลือแต่สร้อยอย่างเดียวนะ เมื่อกี้ผมคล้องคอน้องไปแล้ว เฮ้ย ผมเกือบเอาน้องไปได้แล้วเชียว เฮ้ย ทุกคน ถ้าผมมากับอาจารย์นี่ผมอาจจะพาน้องกลับไปได้นะแต่นี่ผมมาแล้วมาเจอคนเดียวนะทุกคนผมเลยพาน้อง ออกไปไม่ได้นะ กำลังจะอุ้มน้องกลับไปแล้วเชียว เดี๋ยว คน เดี๋ยวผมจะออกจากจุดนี้ก่อนนะผมไม่รู้ว่ามันจะมาอีกเปล่า ทุกคนเดี๋ยวรีบออกจากตรงนี้ดีกว่า มันอันตรายแล้วไปทุกคน เกือบล้มเลยทุกคน ไอ้ห่าเอ้ย คนเกือบพาน้องออกไปได้แล้วเชียว โห ผมว่าน่าจะเป็นน้องปลาทูนะแต่ในร่างอ่ะ คงไม่ใช่นะผมว่าน่าจะเป็นผีที่ไออาจารย์คง มัน สิงให้เข้าร่างน้องนะทุกคน <coughs> เฮ้ย เดี๋ยวไม่พูดเยอะดีกว่าเดี๋ยวรีบออกจากตรงนั้นดีกว่า ไปทุกคน เดี๋ยวรีบ ออกจากจุดตรงนั้นแล้วก็ไปที่ปลอดภัยดีกว่านะ ไปกันครับ พี่ๆตอนนี้ ผมก็ได้ถึง ทางออกแล้วนะ <coughs> เฮ้ย คือเมื่อกี้ ผมจะเอาน้องกลับมาได้แล้วเชียวนะ <coughs> คือผมเอาสร้อยผมเนี่ยไปห้อยคอน้องนะแต่เหมือนผีตัวนั้นมันไม่ออกนะผมก็เลยเอามีดที่อาจารย์ให้ผมเนี่ย ไปจี้หัวมันนะทุกคน มันเลยออกนะ แต่ คือตอนนี้ผมยกเพื่อกำลังจะกลับเนี่ย <coughs> ไอจานคงเนี่ยมันมาจากไหนไม่รู้นะทุกคนอยู่ดีๆมาบีบคอผมเฉยเลยนะ คือผมขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยนะที่ผมพาน้องกลับมาไม่ได้นะครับ แต่ โอ้ ถ้าวันนี้ผมมากับอาจารย์ผมอะผมอาจจะมา ฆ่ามันได้แล้วก็ พาน้องกลับไปได้นะแต่วันนี้ผมยังไม่ถึงอาจารย์เลยผมมาเจอน้องก่อนนะ ตอนนี้ ผมก็ได้ออกมาจะถึงทางออกแล้วทุกคน เดิน ไปทางนู้นอีกหน่อยเดียวก็ถึงรถผมแล้วนะ คือแบบ เสียดายมากทุกคน ก็ คลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยว ผมว่าไม่รู้ว่าผมจะออกจากป่าหรือผมจะไปหาท่านอาจารย์ต่อนะ แต่ผมจะไปบอกท่านอาจารย์ให้รับรู้เรื่องนี้นะว่าผมเจอน้องแล้วแต่ผมไม่สามารถพาออกไปได้นะเดี๋ยวจะให้อาจารย์มาตามหาอีกรอบหนึ่งนะทุกคนไปกันครับ